ตอนที่สี่ที่ผ่านมาอ้ายฟ้าฮ้องเด็กน้อยผู้ใจบุญ ได้แอบนำปลาที่พ่อควายไปหามาได้ไปปล่อยลงน้ำเรามาฟังกันต่อนะครับถึงความใจบุญของท่านว่านอกเหนือจากคนทั่วไปยังไง ยิ่งอ้ายฟ้าฮ้องหรืออินเฟือเติบโตขึ้นก็ยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับพ่อแม่หนักยิ่งขึ้นนั่นก็คืออ้ายฟ้าฮ้องไม่ยอมแตะต้องอาหารทุกชนิดที่มีเนื้อสัตว์ปะปนอยู่เลยอ้ายฟ้าฮ้องกิน แต่อาหารที่มีส่วนประกอบของผักอย่างเดียวกินกับน้ำพริกเป็นประจำทุกมื้อโดยเฉพาะน้ำพริกหนุ่ม และน้ำพริกแดงกินได้ทุกมื้อโดยไม่เบื่อ นายควายได้รับคำร้องขอจากอ้ายฟ้าฮ้องว่า ขอให้เลิกเข้าป่าล่าสัตว์เพื่อเอามากิน เป็นอาหารหรือว่าจะนำไปขายก็ดี สัตว์ทุกชนิดย่อมรักชีวิตของมันการล่าสัตว์ถือว่าเป็นการทำบาปอย่างยิ่ง ทำให้นายควายจึงต้องหันมาทำเพียงแต่ไร่นาเพียงอย่างเดียว เพราะกลัวลูกชายจะโกรธเอาเมื่อร้องขอจากผู้เป็นบิดาได้เช่นนี้อ้ายฟ้าฮ้องมีกำลังใจที่ช่วยพ่อแม่ทำงานหนักมากกว่าเดิม งานที่ไอ้ฟ้าฮ้องชอบที่สุดในยามเด็กนั้นก็คือการนำวัวและควายไปเลี้ยงเพราะเขาจะมีโอกาสได้อยู่เงียบๆตามลำพังและสถานที่ที่ไอ้ฟ้าฮ้องชอบไปที่สุดอยู่เสมอในเวลาที่ว่างก็คือวัดบ้านปาง ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านที่มีครูบาคติยะเป็นเจ้าอาวาสมีหนุ่มชาวบ้านปางมาบวช เรียนอยู่หลายคนสมัยนั้นวัดบ้านปางปางเป็นวัดลักตั้งอยู่เชิงเขาชายท้องทุ่งของหมู่บ้านปางกุติและโบสถ์ก็ล้วนแต่สร้างด้วยไม้เป็นที่ชุมนุมทำบุญและฟังเทศน์ฟังธรรม และครูบาคติยะท่านเจ้าอาวาสก็เป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้านปางเป็นอย่างมาก ท่านปฏิบัติตัวอยู่ในคุณธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาจนเป็นที่เคารพเลื่อมใสของผู้คนทั่วไปเป็นที่เคารพต่อชาวบ้านทั้งอำเภอลี้จังหวัดลำพูน วันแล้ววันเล่าที่อ้ายฟ้าฮ้องไปที่วัดบ้านปางยิ่งนานวันก็ยิ่งชอบจับใจในท่วงท่าอริยบทและความประพฤติปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่ได้เห็นประการสำคัญที่สุดอ้ายฟ้าฮ้องอยากจะได้เรียนหนังสือ ซึ่งในสมัยนั้น ไม่มีโรงเรียนเลยสักหลัง ถ้าใครอยากเรียนหนังสือก็ต้องไปที่วัด โดยได้บวชแล้วก็เรียนพระธรรมวินัยควบคู่ไปด้วยพี่ชายคนโตของอ้ายฟ้าฮ้องคือนายไหว ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ระยะหนึ่งที่วัดบ้านปางนี้เองอ้ายฟ้าฮ้องได้เห็นพี่ชายห่มผ้าเหลือง จึงอยากบวชเรียนที่สุด และมีใบหน้าดูอิ่มเอิบไปไหนมาไหนก็มีแต่คนยกมือไหว้ทำให้อ้ายฟ้าฮ้องงอครั่นเนื้อครั่นตัวอย่างใหญ่หลวงอยากจะบวชเรียนกับเขาบ้าง ไว้พบกันใหม่ในตอนที่หกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ